จิรายุห่วงทรัพย์
ปัจจุบันเป็น
หัวหมู่ทะลวงฟัน
อืม
จากพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
วันนี้สวมหมวกโฆษกกระทรวงกลาโหม
ฟังไม่ผิดนะคะโฆษกกระทรวงกลาโหมค่ะ
ผมมีคำถามเยอะ คนที่เคยอภิปรายวิจารณ์ทหารมาทั้งชีวิต <laughs> วันหนึ่งต้องมาทำหน้าที่เป็นโทรโข่ง
ให้กับกองทัพ จะทำยังไง
จะทำไง
อยากรู้ใช่ไหม
ช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงหน้าก็ไปถามคุณจิรายุตรงๆเลยแล้วกัน
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังกระทรวงกลาโหมยุคบิ๊กทินสุทินคลังแสงมีอะไร ให้เซอร์ไพรส์มีอะไร
ให้แปลกใจ
ชวนฟุ้งซ่านเยอะเหลือเกินเริ่มเริ่มจากเริ่มจาก
อืม
เริ่มจาก สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คนปัจจุบันนะ
แต่งตั้ง มือขวาลุงตู่เป็นเลขานุการรัฐมนตรี และก็แต่งตั้งมือซ้ายของลุงตู่
ลุงตู่
เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี
เออ
หมายความว่าสายตรงลุงตู่ประกบซ้ายขวาหน้าหลัง
เออรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
รัฐมนตรีบิ๊กถินของ รัฐมนตรีบิ๊กทินของกระผมจะไปไหนรอด
ค่ะ
มันเหมือนอยู่ในอุ้งมืออะไรก็ไม่ทราบ
ประมาณนั้น
โอเค
ไม่เท่านั้น
ไม่เท่านั้นในเวลาต่อมามีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีก
มีอะไรต่อฮะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มีคำสั่งกระทรวงกลาโหมออกมาค่ะ
บิ๊กทินเซ็นคำสั่งกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
แต่งตั้ง
เรื่องแต่งตั้งโฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมือง
นั่นก็คือ
แต่งตั้งคุณจิรายุห่วงทรัพย์เป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
จิรายุห่วงทรัพย์เป็นใคร
อ้าว ก็อดีตสสพรรคเพื่อไทยไง เป็นมือศึกอภิปรายที่จำได้ไหมในสภาเขาอภิปรายเขาจองกฐินทหาร
โอเคเอาเป็นว่าจิรายุเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันของพรรคเพื่อไทย
ใช่ค่ะ
มีบทบาทในการอภิปรายกระซวกทหารมาโดยตลอดวันหนึ่งถูกแต่งตั้งให้เป็นโทรโข่ง
โฆษก <laughs> ก็โทรโข่งนั่นแหละ
โทรโข่งสีเขียว
แล้วจะเป็นไงเนี่ย
บทบาทของจิรายุจะเป็นอย่างไรอันนี้น่าเปิดใจไม่แค่นั้นครับขยับมาอีกที
ค่ะ ค่ะ
วันที่หนึ่ง
หนึ่งธันวาคมก็มีคำสั่งกระทรวงกลาโหมที่ หนึ่งห้าสี่สามทับสองห้าหกหก แต่งตั้งที่ปรึกษาประจำตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่งตั้งใคร
ค่ะ
แต่งตั้งใคร
อืม
ชุติมากุมาร
ค่ะ
ชุติมากุมาร
เป็นใครอ่ะ
อาจจะไม่คุ้นถ้าบอกว่าสาวตัวคนจะรู้จักกันเป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
ชุติมาก็คือคุณตัว
ค่ะ
ผู้ประกาศข่าวสาวของทีวีเสื้อแดง
ช่องพีทีวี
ช่องพีทีวี
จำได้ไหมช่องพีทีวี อืม
ผมก็นั่งขำๆนะผมเชื่อว่าครึ่งค่อนชีวิตของคุณตัวชุติมากุมารขณะที่ทำหน้าที่อยู่ที่ทีวีเสื้อแดงคงนั่งอ่านข่าวกระซวกอ่านข่าวกระซวกทหารมาตลอด
ทหาร มาเป็นระยะระยะ
วันหนึ่ง
เป็นที่ปรึกษาประจำตัว
มาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาประจำตัวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมันดีเหมือนกันต่อสายไปที่
คุณจิรายุห่วงทรัพย์นะคะ ในฐานะโฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมือง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิรายุ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุค่ะ
สวัสดีครับพี่รัฐครับ
ค่ะ
คำถามแรกต้องถามต้องถาม ชีวิตของคนที่ชื่อจิรายุกระซวกทหารมาโดยลำดับมาโดยตลอดครึ่งค่อนชีวิตวันหนึ่งถูกแต่งตั้งให้เป็นเอ่ออะไรดีล่ะโฆษกของทหาร
ครับผม
ยังไงเนี่ย แล้วจะทำงานยังไง
แล้วจะทำงานยังไงฮะแล้ว
อ่ะ
ไม่ทำงานนะผมเชื่อว่าทำได้ผมถามว่าแล้วจะทำใจอย่างไร
เออทำใจอย่างไร
เออทำใจ
จะ
ผมว่
อย่างไร
ตะกิดตะขวงใจไหม
า เรียนตรงไปตรงมาอย่างนี้นะครับ ว่า
ค่ะ
ฮะ
ตอนสมัยผมจะเรียกว่ากระซวกกระจวกทหารนรินนะครับ ก็ทำตามหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านนะครับตอนนี้มาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ห้า ห้า
ก็ต้องเข้าไปดูครับว่าไอ้ปัญหาที่เราเคยตำหนิติเตียนกองทัพไว้เนี่ย มันมีอะไรที่มันมีสภาพปัญหาบ้าง
ห้า ครับ
ผมได้คุยกับท่านผู้บริหารของกองทัพสามเหล่าทัพระดับสูงนะครับ
ครับ
หลายเรื่องที่ผมไม่เข้าใจไม่รู้มาก่อน
ครับ
ก็ได้รู้
ครับ
หลายเรื่องเป็นเพราะว่ากองทัพเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ชี้แจงมีขั้นตอนมากมายนะครับเช่นโฆษกกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเนี่ยเวลาท่านจะชี้แจงอะไรเนี่ยก็ต้องผ่านผู้บังคับบัญชาสูงสุดกว่าจะออกมาพูดได้บางทีก็ไม่ทันการ
ครับ ครับ
ฝ่ายค้านก็จ้วงสะเละแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอหลังจากเข้าไปแล้วเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นพลเรือนคนแรกเลยนะครับ
อืม
ก็จะพูดอะไรค่อนข้างง่ายหน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้หนักใจอะไรนะครับ ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายครับพี่
ครับครับ ทีนี้ทีนี้ทีนี้เป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมที่เป็นพลเรือนที่เป็นนักการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคนแรกหรือเปล่า
เห็นว่าใช่นะครับ เห็นมีคนพูดอย่างนั้นครับ
เป็นคนแรกนะ
คนแรกเลยที่มีการแต่งตั้ง เพราะทุกทีเขาจะตั้งทหาร อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นนายทหารครับ อย่างสมัยที่แล้วตอนท่านพลเอกประวิตรก็จะเป็นท่านพลเอกคงชีพครับ
อืม
อืมอืมไม่รู้สึกตะตะขิดตะขวงไม่รู้สึกเวลาที่จะแก้แทนทหารไม่รู้สึกกระดากปากมั้งเหรอถามจริงๆนี่ถามแบบ
ไม่ไม่ครับ
ถามตรงๆเลยนะ
บ้านๆเลยนะ
เอาเอาผมก็ตอบแบบตรงไปตรงมานะ
อืม
ครับครับครับ
ครับผมไม่ได้เป็นมีหน้าที่จะไปแก้ต่างหรือแก้ตัวแทนทหาร ผมมีหน้าที่ในการพูดนโยบายของรัฐบาล
ห้า ห้า
อย่างเช่นการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับ
ห้า
ที่ผ่านมาเราก็มีความรู้สึกว่าพี่น้องประชาชนไม่อยากให้ลูกไปเกณฑ์
ห้า
ไปเป็นไอเนนบ้างไปโดนทำร้ายไปอะไรอย่างที่ปรากฏเป็นข่าว
อืม อืม
เราเข้าไปท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่านสุทินเนี่ยก็ได้สั่งการนะครับ
อืม
บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอย่างไรชักจูงให้คนเข้ามาสมัครเหมือนในสิบได้ไหม
อืม
ถ้ามาสมัครเป็นในสิบแล้วเนี่ยคุณจะไปรังแกน้องเขาแบบที่ผ่านมา
ครับ ครับ ครับ
ทำยากสองในปัจจุบันเนี่ยสื่อมวลชนอยู่กับทุกคนอยู่แล้ว
อืม
ก็คือมีโทรศัพท์มือถือมีรายงานได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ถือว่าผมเป็นการแก้ต่างเลยครับเข้าไปเพื่อที่จะอธิบายสังคมและปรับเปลี่ยนรูปแบบของกองทัพยุคใหม่ครับ
ครับ ครับครับ ผมจะยกรูปธรรมมาสักเรื่องหนึ่ง พรรคเพื่อไทยมีบทบาทในการตรวจสอบ
ครับ
หรือจะใช้ศัพท์ที่โกว่ากระซวกเรือดำน้ำมาโดยตลอด วันนี้คุณจิรายุมาเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหม และถูกมอบหมายให้มาแถลงข่าวเรื่องเรือดำน้ำ
อืม
ครับ
จะทำไง
จะเดินยังไงคะเรื่องนี้
ไม่หนักใจเลยนะครับผมถือว่าหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสินไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยท่านสุทินคลังแสง
ห้า
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาต่อเนื่อง
อืม
เรามีหน้าที่เอาหรือไม่เอาทำหรือไม่ทำแต่การเอาหรือไม่เอาทำหรือไม่ทำเนี่ยไม่ใช่แค่รัฐมนตรีหรือท่านนายกเป็นผู้ดำริ
ห้า ห้า
มันมีเงื่อนไขของกฎหมายอย่างวันนี้เนี่ยนะครับเมื่อสักสองวันก่อนเนี่ยผมก็ได้พูดคุยกันกับทางกองทัพเรือก็รออัยการ
ห้า ครับ
ถ้าตอบมาแบบไหนอย่างไรก็เป็นไปตามนั้นครับไม่ได้ไป
ครับ
อวยแทนสมัยก่อนเราตำหนิติเตียว่าเมื่อไม่อยากให้ซื้อแต่เมื่อมันถูกผูกพันมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งจะต้องซื้อแล้วเนี่ย
ครับ
จะซื้อแบบไหนอย่างไรเครื่องยนต์เป็นแบบไหนอย่างไรไม่หนักใจครับพี่ครับ
ครับครับอย่างที่คลาสสิกมากก็คือเรือดำน้ำนี่แหละมันชัดเจนว่าคนขายของก็คือทางฝั่งจีนเนี่ยเขาผิดสัญญาเขาไม่สามารถส่งมอบสินค้าตามสเปคที่ระบุไว้ในข้อตกลงการซื้อขายปรากฏว่าทหารเรือเสนอขึ้นมาเลย เสนอว่าก็หยุ่นให้กับทางจีนเขานิดนึงเปลี่ยนของก็แล้วกันจากเรือดำน้ำไม่ได้ก็เปลี่ยนของเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นฟรีเกตเป็นไกลฝั่งอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นแล้วกระแสสังคมก็ตรวจสอบกลับไปมากมายมหาศาลมันต้องยกเลิกสัญญามันต้องเรียกเงินคืนมันต้องเรียกค่าปรับ ทำไมไปลู่ตามไปเอื้อจีนซะขนาดนั้นถ้าทำหน้าที่เป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมเรื่องนี้ จะอธิบายแทนทหารไหวไหม
ยังไงเออ
อธิบายแทนทหารไหวไหม
อืม
เรียนเรียนอย่างนี้ครับพี่ดนัยครับเพราะว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่แค่อารมณ์ความรู้สึก
ครับ ครับ
หรือว่าอยากทำหรือไม่อยากทำเราจะต้องตอบในมุมทางการก็คือทางกฎหมาย
ครับ ครับ
นะครับถามว่าในใจบางคนอาจจะบอกเอ้ยถ้างั้นยกเลิกเลยดีกว่าบางคนบอกเออก็ทำไปเถอะเดี๋ยวมันจะไม่ทันการเกิดมีภัยสู้รบกันขึ้นมายิ่งตอนนี้ชายแดนก็มีสภาพปัญหาเร่งหน่อยเถอะ
อืม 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 อืมอืม อืม
มันแล้วแต่อารมณ์ของคนครับแต่
อืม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 
กองทัพหรือว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้มีการพูดคุยครับว่าต้องตอบในเชิงกฎหมายไม่ใช่ทำตามอารมณ์ถ้าตามอารมณ์กองทัพเรือก็บอกว่าอยากได้เรือดำน้ำประชาชนก็บอกไม่อยากได้ทางผมอาจจะบอกเอ้ยผมก็เคยตำหนิติเตียนไว้นี่ควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่
อืม อืม
อืม
คนที่จะตอบได้มากที่สุดครับก็คือสำนักงานอัยการต้องตอบมาทางกฎหมายไม่ใช่ว่าคิดนึกอยากจะทำอะไรก็ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอึดใจพระพุทธครับพี่ครับรอสักประมาณไม่เกินต้นปีเนี่ยผมว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับ
ครับ ครับ ครับครับในฐานะโฆษกกระทรวงกลาโหมจะเข้าไป ปรับระบบวางกระบวนการในเรื่องของการสื่อสารกับสังคมใหม่อย่างไรครับเท่าที่พูดคุยกับนายทหารเขานะฮะ
ก็มีการได้รับนโยบายมานะครับว่าอะไรที่เป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองที่ต้องตอบแบบสังคมโดยพลันเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็จะมีหน้าที่ในการรับผิดชอบนะครับอะไรที่เป็นหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพเนี่ยเช่นการฝึกทางทหารหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ให้ทางโฆษกของกองทัพเป็นผู้ดำเนินการ อย่างวันนี้เนี่ยนะครับ สิบนาฬิกาก็มีการประชุมที่กลาโหม
ครับ
ถึงแนวทางในการทำประชาสัมพันธ์บางเรื่องเนี่ยเรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำไมเราไม่ใช้ออนไลน์ทำไมเราไม่ไลฟ์สดนะครับหรือว่าเราสามารถคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์อย่างเช่นการสมัครการเกณฑ์ทหาร
ครับ
ล่าสุดที่จะมีการเปิดแคมเปญวันที่ ยี่สิบหก นี้เนี่ย
ครับ
สมัยก่อนทำไมต้องให้น้องๆต้องเดินทางไปที่อำเภอไปหาสัสดีไปสมัครวุ่นวายเดินทางค่ารถเยอะแยะมากมายทำไมมือถือเขาก็มีทำไมไม่สามารถทำออนไลน์ได้
ครับ ครับ
อย่างนี้เราก็มีการพูดคุยกันนะครับพี่ครับ
ครับครับ
อืม
ไอ้เรื่องของการออกมาตอบโต้หรือแถลงข่าวหรือชี้แจงแทนกระทรวงกลาโหมแบ่งแดนกันชัดเจนไหมครับว่าอะไรเป็นของจิรายุอะไรเป็นของทหารเขาอะไรประมาณนั้น
กองทัพอืม
ชัดเจนครับพี่ครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ามีการฝึกร่วมนะครับอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยที่ผมไปที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นของกองทัพอากาศร่วมกับกระทรวงทรัพยากรร่วมกับหน่วยงานเนี่ยนะครับอันนี้เป็นวิธีปฏิบัติ
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นหลักการแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้อันนี้ก็ให้โฆษกของกองทัพแต่ละกองทัพได้ชี้แจงไป
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนกรณีที่เป็นเรื่องของการเมืองนะครับซึ่งแน่นอนครับเราเคยอยู่ฝ่ายค้านบางทีเราก็ตั้งข้อสังเกต
ครับ
เราตั้งกระทู้เรามีคำถามซึ่งคำถามบางทีอาจจะเป็นคำถามที่เข้าใจคนเดียว
ครับ
แต่ว่าเราต้องอธิบายสังคมอันนี้เป็นหน้าที่ผมครับและนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาลอย่างเช่นท่านบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยควรจะเอาแบบไหนเอาดุริยางค์ทหารเรือออกมาได้ไหมแล้วฝึกเขาได้ไหมจบ
โอเค ครับ
การเกณฑ์ทหารแล้วจะได้ไปเล่นดนตรีได้ไปอยู่ตามโรงแรมหรือเล่นร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ
ครับ
ถามตรงๆไหมคะตั้งคุณจิรายุมาเนี่ยเพื่อเอาไว้รับมือกับก้าวไกลที่เขาจะตรวจสอบทหารโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ผมว่ามันทุกส่วนนะครับภาคเอกชนก็เยอะนะครับภาค เอ็น จี โอ หรือว่าภาคอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการตรวจสอบกองทัพก็มีมาอย่างต่อเนื่องผมคิดว่าคงจะไม่ใช่แต่ด้านการเมืองอย่างเดียวแล้วก็ฝ่ายการเมืองเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีอย่างท่านวิโรจน์เนี่ยนะครับท่านโลมเนี่ยก็ทำงานฝ่ายค้านด้วยกันผมก็อยู่วิปฝ่ายค้านมาก่อนแล้วก็อภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยกันมาหลาย
ค่ะ
ครับ
ครั้ง
อืม
ผมคิดว่าเป็นทางดีนะครับซึ่งจะได้ตอบในประเด็นที่ตรงไปตรงมาและบางเรื่องมันเป็นห้องประชุมของคณะรัฐมนตรีก็ดีหรือเป็นห้องประชุมของท่านรัฐมนตรีเนี่ยบางทีท่านฝ่ายค้านอาจจะไม่รู้ผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องตอบครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ ถามถึงคุณตัวชุติมาสักนิดหนึ่งนะครับ คุณสุทินตั้งคุณตัวชุติมา มาทำหน้าที่อะไรครับ
อืมจริงๆแล้วคณะที่ปรึกษาเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีแต่ละท่านก็ตั้งเยอะนะครับตั้งเพื่อให้ถามหลายเรื่องเพราะว่าพออยู่กองทัพเนี่ยนะครับเรามาจากพลเรือนบางเรื่องเราไม่รู้ทุกเรื่องนะครับผมอาจจะโชคดีที่ครอบครัวผมเป็นราชการพ่อผมเป็นตำรวจญาติผมเป็นทหารผมอยู่ในกองทัพผมอยู่ในตำรวจมาผมก็จะมีความรู้แต่บางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้บางเรื่องเพราะฉะนั้นการตั้งคนในหลากหลายมิติเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นประโยชน์ต่อกระทรวงกลาโหมบางท่านเป็นดารานักแสดงนะครับแต่ถามว่าเอามาทำไมบางท่านก็ให้ความรู้บอกเออเนี่ยน้องๆบางคนลูกหลานก็เป็นทหารก็อยากเกณฑ์นะเขาเป็นนายแบบได้นะเขาให้ความรู้กับอินฟลูที่อยู่ในโซเชียลได้นะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ผมคิดว่ามันมีความหลากหลายครับพี่ครับ
อืม
ครับ
คุณชุติมากุมารนี่เขาจะเด่นตรงไหนคะที่จะมาช่วยเสริมในส่วนของรัฐมนตรีกลาโหมอะค่ะ
อืมผมว่าคนบางทีรากของชีวิตกว่าจะโตขึ้นมาอาจจะมีทีเด็ดบางอย่างนะครับที่บางทีผมก็ไม่รู้เพราะบางทีท่านอาจจะรู้ในมุมที่จิรายุไม่รู้อะครับท่านครับเรื่องรัฐมนตรีตั้งมาเนี่ยน่าจะมีทีเด็ดครับ
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
น่าจะมีทีเด็ด
เข้าใจเพราะว่าเพราะว่าเช็ค background ของคุณตัวชุติมาพบว่าเธอเป็นผู้ประกาศข่าว ของทีวีเสื้อแดง
พีทีวี อืม
พิสทีวีก็
ค่ะ
ครับ
จึงแปลกใจว่า วางบทบาทให้คุณตัวชุติมาเนี่ยอยู่ตรงไหนจะให้มาทำอะไรและชื่อตำแหน่งก็บอกว่าที่ปรึกษาประจำตัวรัฐมนตรีก็เลยแปลกใจอยู่นิดนึงประมาณนั้น
อืม
ท่านพี่พี่ไหนๆครับพี่อมรรัตน์ครับที่ปรึกษาประจำตัวเนี่ยหมายความว่าอย่างผมเนี่ยนะครับผมเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมผมก็มีที่ปรึกษาประจำตัว
ครับ
นะครับบางเรื่องเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่จ่าบางคนก็เป็นครูนะครับถามว่าถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นเสื้อแดงหรือไม่เสื้อแดงผมว่าวันนี้มันเราสลายเสื้อกันไปหมดแล้วเราพัฒนาประเทศคนก็บอกผมว่าผมเป็นโฆษกเสื้อแดงนะครับผมก็
ครับ อืม
ค่ะ
เรียนตรงไปตรงมาสมัยก่อนผมก็ขึ้นเวทีก็เป็นเรื่องปกติทางด้านการเมือง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณชุติมาน่าจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ในมุมใดมุมหนึ่งครับพี่ครับ
ครับ ครับ โอเค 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 โอเคครับขอบคุณมากครับคุณจิรายุครับขอบพระคุณ
ครับขอบพระคุณ
ขอบพระคุณนะ
ครับ
ครับพี่ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
คะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองคุณจิรายุห่วงทรัพย์ขอบคุณค่ะ
ประโยคดังต่อไปนี้อย่าโกรธกันนะ ทำให้ผมได้ข้อคิดอยู่ประการหนึ่ง
ว่า
เวลาเรามองมนุษย์การเมืองนะ ภาพที่เราเห็นในห้วงเวลาหนึ่ง มันไม่ใช่ภาพ ไม่ใช่ภาพถาวรไม่ใช่เป็นภาพนั้นตลอดไปก็ได้
มันเป็นภาพนะห้วงเวลานั้น
ณห้วงเวลานั้นบทบาทตรงนั้นบริบทนั้น
อืม
ดังนั้นจึงปรากฏภาพเช่นนั้นโอเค
แต่ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนบริบทเปลี่ยน ก็เปลี่ยนได้ใช่ไหม
สถานะเปลี่ยนก็ไม่ทราบก็ไม่ทราบ
สถานะเปลี่ยน timing เปลี่ยน
โอเคก็เข้าใจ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 
อืม